วันนี้หนูก็มาขอสัมภาษณ์หน่อยคะวันนี้ที่มาส่งน้องๆพลทหารเนี่ยความรู้สึกของผู้ปกครองเป็นไงบ้างคะ
ดีใจแล้วก็ภูมิใจที่หลานได้เป็นทหาร ก็เคยบอกอยู่ว่าอยากให้หลานสมัครเรียนไปเลย เพราะว่าเขาก็ จบยังไม่จบปวสค่ะ
มาส่งน้องค่ะ มาส่งน้องชาย คัดเลือกเข้ามาเนาะก็มาทำหน้าที่ก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยกลับไปทำ หน้าที่ข้างนอกได้ไม่ซีเรียสค่ะ
ลูกชายผมสมัครครับ
สมัครเองสมัครทางออนไลน์ใช่ไหมคะ
ครับ ไม่ฮะสมัครที่ จังหวัดที่มาวันตอนนั้นฮะเขาก็ดูดีเขาก็พร้อมทุกอย่างเขาพร้อมฮะ
พร้อมที่จะรับราชการใช่ไหม
ครับผม
น่าจะดีใจมากเป็นแม่ดีใจมากค่ะ
ค่ะเป็นแม่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ก็อยากให้เขามีวินัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตื่นเช้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะอยู่บ้านตื่นสายค่ะ
เนี่ยสมัครมาเองหรือว่าจับมาคะ
จับค่ะ
อ๋อจับได้แล้วคุณแม่รู้สึกไงน้องได้จับมาเป็นทหารนะคะ
ก็ดีใจทั้งดีใจทั้งเสียใจค่ะ
ดีใจและเสียใจแต่ว่าดีใจที่น้องๆได้เข้ามาที่นี่ก็ถือว่ามีความสุขอีกทีนึง
ก็แรกๆก็มีค่ะแต่ว่าแม่ได้เข้ามาอยู่ที่นี่มาเห็นที่นี่แล้วแม่ก็ไม่กังวลเท่าไหร่ค่ะ
แต่คุณแม่ไม่ต้องห่วงนะคะระหว่างการฝึกเนี่ยเรามีเพจ Facebook ตัวนี้นะคะ ช่วยกดไลค์ติดตามเพราะตัวนี้สามารถติดตามน้องๆได้ว่าวันนี้น้องๆเขาทำอะไรบ้างเราสามารถติดตามทางนี้ได้แล้วก็ช่วงเวลาฝึกเขาก็จะมีให้เราเยี่ยมญาติทหารใหม่คุณแม่สามารถมาเยี่ยมน้องได้ <laughs> คุณแม่ร้องไห้คุณแม่ไม่ต้องร้องไห้นะคะน้องๆอยู่ที่นี่รับรองว่าปลอดภัยแล้วก็ มีระเบียบวินัยมากขึ้นเชื่อว่าน้องกลับไปการฝึกเนี่ยได้รับการฝึกเนี่ยน้องๆจะได้ข้อมูลได้รับมาเป็นทหารว่าเป็นยังไงบ้างทำให้น้องมีระเบียบวินัยหลายคนที่เข้ามาเกเรมากเลยนะคะคุณแม่ออกไปเนี่ยกลายเป็นคนละคนเลยค่ะกลายเป็นคนที่มีระเบียบวินัยมีความเข้มแข็งมากขึ้นเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นคุณแม่ไม่ต้องห่วงนะคะค่ะขอบคุณค่ะ
เข้ามาถึงก็ไปเลยรายงานตัวครับเช็คชื่อแล้วก็ตรวจสุขภาพแล้วก็มารวมรอเข้าพิธีเปิดครับ
อยากมาเรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ๆครับว่าจะชอบหรือว่าไม่ชอบถ้าชอบจะได้ต่อยอด ในอนาคตครับ
เรามีความรู้สึกไงถึงสมัครมาคะ
ก็ อยากมา เป็นนักเรียนนายสิบครับ
อ๋ออยากมาเป็นนักเรียนในสิบอยากรู้อยากมาสมัครเพื่อปลดไปแล้วเรามีโอกาสได้สอบบรรจุรับราชการนะคะ
ที่บริเวณอาคารอเนกประสงค์มณฑลทหารบกที่ 36 พลตรีฐาวิรัตน์ ยังน้อย ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 36 พร้อมด้วยนายชนกมากพันธ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ ให้การต้อนรับครอบครัวและญาติทหารใหม่ และพบปะทหารกองเกินเข้ารับราชการกองประจำการปี 2567 ผลัดที่ 2 ที่เดินทางเข้ารายงานตัว โดยมีทหารกองเกินเข้ารับราชการทหารกองประจำการ ประจำปี 2567 ที่มีภูมิลำเนาทหารอยู่ในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์จำนวน 463 นาย มารายงานตัว 458 นาย และทหารกองเกินจากการคัดเลือกเข้ารับราชการกองประจำการโดยวิธีร้องขอกรณีพิเศษด้วยระบบออนไลน์ผลัดที่ 2 ประจำปี 2567 ซึ่งมีภูมิลำเนาอยู่ในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ พิจิตร และนครสวรรค์ จำนวน 25 นาย มารายงานตัว 23 นาย นอกจากนั้นยังมีทหารใหม่ของกองทัพเรือเข้ารายงานตัวอีก 58 นาย รวมจำนวนทหารกองเกินที่ต้องส่งเข้ารับราชการทหารกองประจำการในครั้งนี้จำนวน 548 นาย ไม่มารายงานตัว 9 นาย และรายงานตัวแล้วจำนวน 539 นาย โดยบรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคัก พร้อมกันนี้ครอบครัวและญาติทหารใหม่ยังได้รับแจกต้นกล้าไม้และเมล็ดพันธุ์ไม้จากโครงการทหารพันธุ์ดีเพื่อนำไปเพาะปลูกขยายพันธุ์ต่ออีกด้วย ทั้งนี้พลตรีฐาวิรัตน์ ยังน้อย ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 36 กล่าวว่าการจัดกิจกรรมการต้อนรับครอบครัวและญาติทหารใหม่เป็นการแสดงให้เห็นถึงความตั้งใจและความพร้อมของหน่วยทหารในกระบวนการต่างๆที่เกี่ยวเนื่องกับทหารใหม่ทั้งเรื่องมาตรฐานการฝึกระบบการบังคับบัญชาการพัฒนาคุณภาพชีวิตมุ่งเสริมสร้างทหารกองประจำการให้สามารถดำรงเกียรติมีทักษะด้านการทหารมีจิตอาสาพร้อมที่จะปฏิบัติภารกิจทางด้านความมั่นคงการพัฒนาประเทศและช่วยเหลือประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพตลอดจนเพื่อให้พ่อแม่พี่น้องได้มั่นใจว่ากองทัพบกจะดูแลบุตรหลานของท่านให้ดีที่สุดและปลอดภัยที่สุดดังคำขวัญดูแลด้วยใจห่วงใยดังคนในครอบครัวจากนั้นได้ทักทายและให้กำลังใจกับทหารใหม่พร้อมย้ำว่าผู้บัญชาการทหารบกมีความห่วงใยและให้ความสำคัญในการดูแลเอาใจใส่ทหารใหม่อย่างดีที่สุดพร้อมกำชับผู้บังคับบัญชาทุกระดับต้องดูแลการฝึกด้วยตัวเองอย่างใกล้ชิดและต้องเปรียบเสมือนเป็นน้องคนเล็กทุกคนมีหน้าที่ดูแลปลูกฝังให้มีระเบียบวินัยมีความรับผิดชอบในความเป็นทหารและสุภาพบุรุษเปลี่ยนทัศนคติที่ดีให้เกิดขึ้นในจิตใจและให้มีจิตใจเป็นทหารอย่างเต็มภาคภูมิรักในสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์รวมถึงครอบครัวของพลทหารใหม่ก็ถือเป็นครอบครัวของกองทัพบกด้วยเช่นกัน โดยเฉพาะเรื่องการสนับสนุนด้านการศึกษาให้กับทหารใหม่ที่เข้ามาประจำการจะต้องเน้นให้ทหารใหม่ทุกนายมีการศึกษาในระดับที่สูงขึ้นรวมถึงสอบถามทหารใหม่ผู้ที่มีความต้องการจะต่อยอดรับราชการในเส้นทางอาชีพทหารซึ่งหากใครมีความต้องการขอให้มุ่งมั่นตั้งใจในการฝึกและศึกษาเล่าเรียนตามหลักสูตรเพื่อที่จะได้มีโอกาสเข้าศึกษาต่อในสถาบันการศึกษาสังกัดของกองทัพบกเพื่อได้สานฝันก้าวไปสู่การรับราชการทหารในอนาคต สำหรับการดำเนินการฝึกทหารใหม่จะต้องอยู่บนพื้นฐานความถูกต้อง เป็นไปตามระเบียบการฝึก รวมระยะเวลาการฝึก 6 สัปดาห์ ถือว่าเป็นหลักสูตรเริ่มต้นในการก้าวเข้ามาใช้ชีวิตรับราชการ ที่เปลี่ยนจากชีวิตพลเรือน ให้กลายเป็นทหารกองประจำการได้อย่างสมบูรณ์แบบ และเตรียมการให้พร้อมในการตอบสนองภารกิจของกองทัพบก เพื่อสามารถปฏิบัติภารกิจทางทหาร และภารกิจช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งนี้ขอให้ผู้ปกครองได้มีความมั่นใจในกระบวนการฝึกของกองทัพบก ว่าจะทำให้บุตรหลานของท่านเป็นผู้ที่มีศักยภาพของกองทัพบก และประเทศชาติต่อไป